สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็ พอกันอีกคือเก่านะครับชาวไร่มัน ขุดมันครับผมขุดมันหนีฝนจังน้อยนะครับฝนตกต่อเนื่องมาแล้ว หลายมือแล้วครับเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับผม หัวมันก็ เริ่มจะบ่ไหวแล้วครับ ต้องขุดออก ขุดก็ได้เอาพันธุ์ไว้พร้อมเนาะครับเอาพันธุ์ไว้พร้อมนี่รับมัน เป็นมันพ่วงเพชรเนี่ยพี่น้องมันพ่วงเพชร อายุสิบเอ็ดเดือนเนาะครับเพราะว่าปลูกช่วงเดือนตุลา ปลายเดือนตุลาเนาะครับก็มีเน่าแน่นิดน้อยครับ เพราะว่าฝนตกดีเนาะครับ นี่หัวแบบนี้ก็ ก็ถือว่า เหลือหลายอยู่ครับเหลือหลายอยู่เหลือหลายก็เน่า ถอนเอาครับเพราะว่าเอารถไถบ่ได้ครับ เอารถไถมันมันจะเละเนาะครับเพราะว่าฝนตก รถไถนี่คือเละที่เราก็เฮ็ดยากครับถอนเอาง่ายกว่าครับเพราะว่า สภาพดินมันเป็น ดินล้วนปนทรายเนาะครับดินล้วนปนทราย ตากับยายก็กำลังถอนอยู่พุ่นครับ ถอนตากไว้ กะ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณไร่ละห้าตันนี่แหละครับมันมันรุ่นนี้เนาะครับห้าตัน ห้าตันต่อไร่เนาะครับ กะ เหลือบ่หลายเนาะครับเหลือบ่หลายแปลงนี่ก็สามไร่เอาไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะครับ ตากับยายก็ถอนไปเรื่อยๆเนาะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายจะได้เอาขึ้นรถนะครับผม ตอนนี้ตอนเช้าขุดไว้ซะก่อนนะครับ ยายเราก็แข็งแรงอยู่ครับได้รับเงินผู้เฒ่าแล้วก็ ยังเฮ็ดได้อยู่เนาะครับ เฮ็ดไปแน่ก็เศร้าไปแน่ละครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เรียกว่าตกทุกมื้อครับ จากบ่ายไปหาค่ำ ไปหากลางคืนนี่คือตกครับ พื้นที่ดินแถวนี้ก็จะเป็นดินล้วนปนทรายเนาะครับดินล้วนปนทราย จะปลูกมันปลายฝนเป็นส่วนใหญ่เนาะครับ เอิ่นว่ามันตุลานั่นแหละครับ มันบ่เหมาะกับดินบ่เหมาะกับจะปลูกช่วงต้นฝนเนาะครับดินแถวนี้เพราะว่า ปลูกต้นฝนกับพวกช่วง เมษาพฤษภาจังซี่ก็ได้บ่หลายเดือนเนาะครับหัวก็บ่ทันใหญ่ ฝนมาแบบนี้คือเน่าเนาะครับมันหน่อยจะเน่าสังเกตนะครับว่า มันหน่อยนะครับจะเน่าเร็วกว่ามันใหญ่เนาะครับพี่น้อง นี่ครับ ขนาดมันใหญ่นี่ยังใบเหลืองๆถ้ามันหน่อยใบเหลืองแบบนี้คือเน่าแล้วเด้ครับบ่เหลือหัวเด้ครับผม นะครับ จากที่ผม ปลูกมานะครับ อันนี้เพิ่นก็ขุดจีโป้มไปพร้อมครับนี่ขุดจีโป้ม พร้อมนะครับ ถอนมันไปเห็นเห็นควายจีโป้มก็ขุดขึ้นน้ำแหละครับขุดเอาโตมัน นะครับจีโป้ม นะครับ หน้านี้ก็ ปลายปลายฤดูกาลขุดมันต้นฝนแล้วไอ้มันปลายฝนแล้วนะครับ ก็เหลือแน่นิดหน่อย สำหรับ พื้นที่ใดที่เพิ่น เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ล่ะครับผม จากประสบการณ์การทำมันของผมก็ เขตนี่แหละครับเขตอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนี่ครับ เพิ่นจะปลูกมันปลายฝนนะครับ มันบ่เหมาะกับมันต้นฝน มันต้นฝนช่วงเมษาพฤษภานี่ก็มีแน่นิดหน่อยนะครับพื้นที่ที่เป็น โนนสูงๆเพิ่นก็ปลูกได้เนาะครับแต่ว่าพื้นที่ทั่วไป บ่สามารถปลูกได้ครับเพราะว่า มันเน่านะครับ ได้สามสี่เดือนจังซี่ พวมเป็นหัวงามๆนี่ก็เน่าแล้วครับ มันน้อยภูมิต้านทานมันจะบ่หลายคือมันใหญ่เนาะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นเลยก็เลยบ่นิยมปลูกเนาะครับผม นี่ก็คือ เกษตรกรชาวไร่มันในเขตนี่นะครับพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนี่นะครับผม คลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็ บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ พี่น้องชาวไร่มันเฮา พี่น้องผู้ติดตาม นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าล่ะครับสำหรับ การทำมันสำปะหลังนะครับ หลักๆช่องผมก็จะทำเลี้ยงเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับเพราะว่า เป็นพืชที่ ปลูกประจำนะครับประจำในเขตพื้นที่ผมนะครับก็มีอ้อยมีมัน มีข้าวนะครับพืชเศรษฐกิจอย่างอื่นก็บ่มีนะครับ ยางก็บ่มีนะครับผมปาล์มก็บ่มี สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม